กรงรักซาตานตอนที่ยี่สิบสาม ความจริงบ๊วยไม่อยากจะบอกเรื่องที่เขาหายไปกับเดมอน แต่ด้วยความอยากอวด น้องก็บอกทุกอย่างกับเพื่อน ไอ้บ๊วยเอ้ยแกนะแก เอาเอาเข้าไป ทีนี้แกจะทำยังไงต่อ จะทำยังไงเรา ก็เขากับฉันมีความสัมพันธ์กันแล้วจะไปไหนกันได้ อีกอย่างหนึ่ง เขาก็ท่าทางจะรักจะหลงฉันมาก หลงตัวเองหรือเปล่าไอ้บ๊วย เปล่านะเว้ยตั้มไอ้หมอกแกดูไอ้บ๊วยดิมันว่าฉันอีกแล้วอ่ะ เออเออฉันก็ดีใจด้วย นะเขามาที่ผับด้วย เออถ้างั้นแกก็เอานี่ไปเสิร์ฟแล้วกัน แกไปเหอะ เขามาที่นี่ทุกคืนก็อยากเจอแกไม่ใช่เหรอ อ้าวไงงั้นนะ ฉันไม่หึงแกหรอกนะฉันรู้ว่าตอนนี้เขาคงไม่คิดอะไรกับแกแล้ว เพราะเขา ได้ฉันเป็นเมีย เออเออเออถ้างั้นก็ตามใจแกแล้วกันแล้วอย่ามาหึงฉันที่หลังนะเว้ยฉันไม่ยอมด้วย เออ รู้แล้วเนาะ หมอกเองเอาเครื่องดื่มไปเสิร์ฟให้กับเดมอน คุณเดมอน นั่งก่อนสิหมอก ครับ คุณเดมอนมีอะไรหรอครับหรือจะให้ผมดูเป็นเพื่อนคืนนี้คงจะไม่ได้นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คือฉันมีงานอะอยากได้คนหน้าตาดีๆยิ้มสวยๆอย่างหมอก ไปถ่ายแบบให้หน่อย ฉันว่าจะเปิดร้านกาแฟ แล้วจะเอาภาพสวยๆเนี่ยไปติดที่ร้าน ฮะ ทำไมถึงเป็นผมล่ะครับ ก็หมอกน่ารักแล้วก็ยิ้มสวย ฉันว่ามันเข้าท่าเลยทีเดียวแหละ แต่ ถ้าหมอกไม่สะดวกฉันก็ไม่ว่านะ สะดวกสิครับสะดวกอยู่แล้ว แค่ถ่ายถ่ายแบบเองก็ไม่ได้ลำบากอะไรนี่ครับ ถ้าอย่างนั้นคุณนัดเวลามากับผมได้เลย ได้สิ เออเอาเบอร์มาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะติดต่อไป ครับนี่เบอร์ของผม หมอกเดินยิ้มกลับมายิ้มอะไรไว้หมอก บ๊วยเองถึงขั้นตะแคงหูฟังเลยทีเดียว ขณะที่ตั้มถาม ก็คุณเดมอนน่ะจะให้ฉันไปถ่ายแบบให้น่ะสิเห็นว่าจะเปิดร้านกาแฟ ไม่รู้ทำไมถึงเปิดร้านกาแฟ เป็นมาเฟียเนี่ยต้องทำธุรกิจเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็เปิดบังหน้านะไอ้หมอกแกรู้ดีนะไอ้ตั้ม ฉันก็รู้สิ ฉันก็รู้จากเพื่อนๆฉันนั่นแหละ เออแล้วแกตกลงหรือเปล่า ตกลงสิ งานง่ายๆแบบนี้ใครไม่เอาก็บ้าแล้ว บ๊วยฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็อดคิดไม่ได้ เอ้าเขาก็น่ารัก ถ้าไม่รักเดมอนจะพาเขาไปเมื่อคืนเหรอ ทำไมไม่เอาเขาไปถ่ายแบบด้วย ทำไมต้องเป็นหมอก ไม่ได้ไม่ได้ เราตกลงกับหมอกแล้วว่าจะไม่หึงไม่หึงก็ไม่หึง ไอ้บ๊วยเงียบเชียวได้ยินไหมเนี่ย ได้ยิน ฉันดีใจด้วยนะ แกน่ารักเขาก็เลือกแกก็ไม่ผิดหรอก แกโกรธฉันใช่ไหมเนี่ยไอ้บ๊วย ไม่เลยฉันเปล่าโกรธซะหน่อยแต่ถ้ามีใครถามหาฉันแล้วก็บอกว่าฉัน ไม่สบายแล้วกันฉันขอไปพักหน่อยนะ บ๊วยเดินไปแล้วตั้มได้แต่มอง เอาน่ามันก็แค่น้อยใจนั่นแหละ แกว่าเขาจะจริงจังกับมันไหมวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หมอกพูดตามที่คิดเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าเดมอนคิดยังไงกับบวยแล้วเวลาสองคนนั้นอยู่ด้วยกันเป็นแบบไหนขนาดเรื่องเมื่อคืนที่หายไปด้วยกัน ตอนที่เขารู้เขายังอดแปลกใจไม่ได้ เดมอนได้แต่ชะเง้อชะแง มองหาบวยเห็นแวบๆแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหน เจ้านายมองหาคุณบวยเหรอครับ อืมไปไหนวะ เห็นเดินไปหลังร้านนะครับ ให้ผมไปจับตัวมาไหมครับ เดมอนถึงกับมองขวางเออขอโทษครับเจ้านายถ้าอย่างนั้นให้ผมไปเชิญมาไหมครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวมันจะวุ่นวายครับนาย จากนั้นเขาก็หันไปทางไทก้าหมอนี่มาที่นี่เพราะเขาเจอทุกครั้งที่มา มันมาทำไมกัน หรือว่ามันจะหาทางทำลายเขา ต่อให้คิดหาวิธี มันก็ไม่มีทางหรอกเพราะเขาเนี่ย ป้องกันตัวอย่างดีแต่ไม่ยอมพลาดโง่เหมือนมันที่ถูกเขาทำร้ายหรอกเกือบเอาชีวิตไม่รอด มันน่าจะตายไปซะ ถ้ามันตายไปสักคนต่อไปก็เหลือพี่มันคนเดียว ต่อให้หมอนี่มันจะกำจัดยากสักหน่อยแต่มันก็ไม่เกินความสามารถของเขา ตามจริงเขาอยากจะฆ่ามันพร้อมๆกันทั้งสองคนด้วยซ้ำไป ทางด้านไทก้ารู้ตัวว่าถูกมอง ให้เดมอนมันอยากให้เขาตายตาย ถ้าเรื่องสินค้าทั้งเรื่องธุรกิจ บอกเลยว่ามันกับเขาติดกัดกันแทบทุกเรื่อง แต่เขาก็ไม่สนหรอก เขามาที่นี่เพราะหมอกคนเดียว อะไรของนายเนี่ยสั่งเครื่องดื่มเยอะแยะ ก็ไม่รู้อ่ะใครนะที่คิดจะมอมเหล้าฉัน แต่ก็ยังคงหวังดีเรียกลูกน้องฉันมารับอีก ใครก็มีแต่ฉันนี่แหละ แค่สงสาร สงสารเองเหรอ รักบ้างก็ได้นะ นี่นายอย่ามาหยอดฉันหน่อยเลย นี่ ฉันเนี่ยกำลังจะโสดแล้วนะ ไม่มีกงไม่มีกิ๊กอะไรทั้งนั้น เหลือเหลืออะไร ก็เหลือเคลียร์ปัญหาอีกนิดหน่อย เพราะหลังจากนั้นก็จะมีแต่ปัญหาของเราแล้ว นี่นายอย่าพูดเป็นเล่นนะ ไม่เล่นนะเอาจริงทุกดอก นี่พูดจาให้มันดีๆหน่อยนะ นี่มัน นี่มันอะไร นี่มันไม่เหมาะไงฉันมาทำงานไม่ได้มานั่งให้นายจีบ ก็ก็อยากทำอ่ะทำไมล่ะ หรือว่าห่วงเนื้อห่วงตัวไว้ให้ใคร แฟนเก่าหรือว่าไอเดมอนล่ะ นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะฉันไม่ได้มากๆอย่างนายซะหน่อย ฉันมากๆที่ไหน ฉันเจ้าชู้ต่างหาก ใครกันแน่ ที่หลายใจ ฉันหลายใจที่ไหน กับพี่เนทฉันก็เลิกกันแล้วกับคุณเดมอนก็เป็นเพื่อนกัน กับนายก็ ก็ก็แค่คนรู้จัก แค่คนรู้จัก อย่างนั้นเองเหรอ คนรู้จักที่ไหนเราจะตามเที่ยวรับเที่ยวส่งถึงบ้าน ออกมากินข้าวด้วยกัน หรือตามมานั่งเฝ้าเวลาทำงานแบบนี้ ก็ฉันร้องขอนายที่ไหนเล่านายทำเองทั้งนั้นน่ะ หมอกรู้ว่าสิ่งที่ไทก้าทำไป อาจหวังเพียงแค่ตัวเขาเพราะคนที่เขาชอบจริงๆอาจจะเป็นคนที่ชื่อสไปนั่นทั้งน่ารักและออดอ้อน และไทก้าก็ดูเอาอกเอาใจ พอทุกครั้งที่เขาเห็นว่าสองคนนั้นอยู่ด้วยกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกที ไม่มีครั้งไหนเลยที่เขาจะไม่เห็นว่า ไทก้าไม่ใส่ใจสไปซ์ และจะเลิกง่ายๆได้ยังไง เขาไม่อยากจะคิด พอคิดไปเท่ากับอิจฉาสไปซ์นั่น อืมจะไปอิจฉาเขาทำไมก็เขาเป็นแฟนกัน เป็นอะไรหน้าบึ้งทำไมเนี่ย โกรธฉันเหรอ ที่ฉันทำทุกอย่างอ่ะฉันยอมรับ ว่าไม่มีใครบังคับ ฉันทำเองอย่างที่หมอพูดนั่นแหละ ก็ทำไปเพราะว่า รู้สึกว่าฉันจะชอบหมอเข้าแล้วจริงๆ ฉันไม่ได้โกหกนะฉันสัญญา ถ้าไม่แน่ใจอ่ะก็อย่ามาสัญญาเลยนะ ฉันไม่ชอบ อ้าว ถูกโกรธซะละ วันนี้ถ้าจะลมไม่ดีจริงๆ ไว้พรุ่งนี้จะมาใหม่แล้วกัน ไม่ต้องมาหรอกไม่เห็นอยากเจอเลย ไม่อยากเจอจริงๆหรอ ถ้าฉันหายไปจริงๆ อย่ามาร้องไห้แล้วกัน ไม่ร้องหรอก หมอกเดินหน้าบึ้งมาหาตั้ม เป็นอะไรอีกเนี่ยเมื่อกี้ก็หน้าบานหน้าบึ้ง แกนี่อารมณ์ไหนในหมอก ก็แกแกดูสิในไทก้านะแตกต่างจากคุณเดมอนยังกับฟ้ากับเหว เออรู้แล้วแหละฟังจากที่แกเรียกเขาเนี่ยรู้แล้วคุณเดมอนกับนายไทก้า ก็รู้เลยว่าคนละอย่าง แต่แกพูดแบบเนี้ยเท่ากับแกสนิทกับคุณไทก้ามากกว่าคุณเดมอนอีกนะไอ้หมอก ฉันเปล่านี่ แกนี่มันปากแข็งจริงๆเลย แกชอบเขาใช่ไหมล่ะ แกจะบ้าเหรอเอาอะไรมาพูด เอาอะไรมาพูดก็ฉันเห็นอยู่นี่ไง เวลาแกไปคุยกับเขาเนี่ย ชอบงอนเขากลับมาตลอดเลย แล้วก็ชอบเหวี่ยงใส่เขาด้วย ถ้าแกไม่ชอบเขาแกจะทำอย่างนั้นทำไม เพื่อนกันไม่มีใครเขาเหวี่ยงงอนกันขนาดนี้หรอก ทำไมเราไอ้บ๊วยยังเป็นเลย อาการมันเหมือนกันที่ไหนไอ้บ๊วยกับฉันอาการมันแตกต่างจากแกกับคุณไทก้า แกลองคิดดูนะว่าแกชอบเขาหรือเปล่า ถ้าชอบ แกก็อย่าฝืนใจตัวเองเลยเปิดรับสิ่งใหม่ๆมันก็ไม่มีอะไรแย่หรอก จริงๆนะหมอก อะไรของแกเนี่ยฉันไม่อยากมีแฟนซะหน่อย แน่ใจเหรอ แกชอบเขา ไม่ได้ชอบชอบแกต้องเชื่อฉัน ไม่มีใครแย่ไปกับพี่เนทอีกแล้วล่ะต่อให้คุณไทก้าเป็นมาเฟียก็เถอะ แล้วไอ้บวยมันจะได้เลิกคิดเรื่องแกกับเดมอนสักทีหมอก นี่ ก็ไอ้บวยมันบอกไม่ได้คิดไง ไม่ได้คิดบ้าอะไรหรอกคนเราไม่ต้องคิดอยู่แล้วเพราะคุณเดมอนน่ะเรียกหาแกมากกว่ามัน ทั้งทั้งที่มันน่ะเพิ่งจะไปกับเขามาเขาก็ยังไม่เรียกมาเลย และเนี่ยก็กลับไปแล้วด้วย กลับไปแล้วเหรอ ก็ใช่สิไอ้บวยนั่งร้องไห้อยู่หลังร้านน่ะ โอ้พระเจ้าเวรกรรมจริงๆ และยิ่งมากไปกว่านั้นนะไอ้หมอกมันบอกว่าถ้ามันท้องมันจะทำยังไงเพราะคุณเดมอนไม่สนใจมัน ฮะ ตายตายไอ้บวยมันคิดหนีได้ไงวะเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ ฉันว่าฉันต้องพามันไปพบหมอแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะ เออฉันก็ว่าดีว่ะฉันจะไปกับแกด้วย ทางเดมอนเขาก็ถูกตามเขารู้เลยว่าคนของใครตามเขา เจ้านายครับมันเล่นเราแน่ เล่นก็เล่นสิฉันไม่กลัวมันหรอก ฝีมือกระจอกพวกนี้ทำอะไรฉันไม่ได้ เดมอนถูกลอบทำร้ายถูกยิง รถ พรุนไปทั้งคันแต่เดมอนเองก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก เพราะเขาเองใส่เสื้อกันกระสุน ยอมรับว่าทุกครั้งเขาระวังตัวตลอดหลังจากที่ลอบทำร้ายไทก้าหลายครั้งและครั้งล่าสุดที่ไทก้าเจ็บหนัก มันรอดไปได้เหรอ ครับคุณไทก้า ผมขอโทษครับ มันบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น นี่แหละครับที่ผมต้องมาขอโทษคุณ ไม่เป็นไร ไทก้าอมยิ้มเขาก็ไม่ได้อยากให้เดมอนตายเพียงแต่ต้องการให้มันอยู่อย่างระหวาดระแวงเพราะถึงยังไงการอยู่แบบนี้มันทรมานยิ่งกว่า แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือคนใกล้ตัวของมัน ถ้ามันมีความสัมพันธ์กับใคร คนนั้นแหละคือเป้าหมายของเขา ทางบัวเองก็รู้สึกซึมๆไปพอหลังจากวันนั้นเดมอนก็มาที่ผับทุกคืนแต่ไม่เคย ไม่เคยคุยกับเขาเลย เขาไม่เคยเดินมาหาและตัวเขาเองก็ไม่กล้าที่จะเดินไป เพราะเวลาเอาเข้าจริงๆเป็นเมียเขาไปแล้วทีนี้กลับไม่กล้าทำอะไรเลยสักอย่าง ไม่กล้าแสดงอิทธิฤทธิ์ของความเป็นเมีย ไอ้บวย อะไร ไอ้หมอกมันชวนว่าจะไปถ่ายแบบ ที่ร้านกาแฟเปิดใหม่ของคุณเดมอนแกจะไปกับมันไหม ฉันไม่อยากไปว่ะ ฉันไม่อยากไปเจอเขา เออแกแน่ใจเหรอว่าแกไม่อยากเจอเขา ไปเถอะน่าไปเป็นเพื่อนไอ้หมอกมันหน่อย ฉันก็ไป ไปก็ได้นี่แกบังคับฉันนะเนี่ยฉันไม่ได้อยากไปสักนิด อ้าวเหรอ แล้วที่แกนั่งซึมและแต่งตัวแช่แวบขนาดเนี้ย นี่แกไม่อยากไปเหรอ นี่เป็นชุดอยู่บ้านของฉัน ชุดอยู่บ้านของแก ตลกละ ไปลุกขึ้น เออ ตั้มถึงกระส่ายหัวแต่หมอกเองแอบหัวเราะ ไอ้ที่บอกว่าไม่ไปไม่ไปก็แต่งตัวตั้งแต่เช้าหลังจากที่เขาวางสายกับเดมอน ที่ถ่ายแบบก็คือร้านกาแฟที่เปิดใหม่ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับลูกค้า เพียงแต่ว่าตกแต่งภายในนิดหน่อย ซึ่งมันหรูมาก ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย ดูเหมือนว่าเขาจะเปิดเป็นธุรกิจบังหน้าจริงๆ ในตอนนั้นทั้งสามคนยังไม่ได้เจอเดมอน เจอแต่ช่างภาพ แล้วก็ผู้จัดการร้านเท่านั้น เชิญนั่งก่อนครับ น้องคนไหนชื่อหมอกครับ ผมครับ ถ้าอย่างนั้นแต่งตัวด้านนู้นเลย ส่วนน้องสองคนเป็นเพื่อนของหมอกใช่ไหมครับ ใช่ครับ เออ ใช่ครับ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้มีกาแฟให้ดื่ม ตามสบายนะคะ นั่งรอเพื่อนตามสบายเลย ทั้งตั้มและบวย เดินไปนั่งอย่างอีกห้องหนึ่ง โซนตรงนี้อีกหน่อยก็คงเป็นโซนที่ต้อนรับลูกค้า เฮ้ย ไอ้หมอกมันจะเก่งไหมนะ ไอ้หมอกก็ไม่เก่งหรอก แต่แกน่ะ ทำไม อย่ามาทำหน้าอย่างนี้สิ ทาปากสะเลิดเลย มาทำหน้าเหมือนกับ หมาเหงา หมาเหงาอะไร ไม่ได้เหงานะโว้ยตั้ม พูดจาอย่างนี้ โบกสักทีดีไหม เออ ฉันว่าแกพูดปกติดีไหม ฉันไม่คุ้นเลยว่ะ ฟังฟังดูแล้วว่าหน้าถีบ เออ ก็ได้วะ แม่ จะปลอบใจกันบ้างไหมเมีย คนกำลังเศร้านะเว้ย ดูสิ ผู้ชายฟันแล้วทิ้งอ่ะ มันน่าเศร้าไหมล่ะ ไม่ใช่แกไปฟันเขาเหรอ ไปหลอกฟันเขาน่ะ พูดอะไรแบบนั้น ฉันเสียหายนะเว้ย เพราะเขาเป็นคนทำฉัน ฉันไม่ได้เป็นคนทำเขา แกไปยั่วเขาจนเขาตะบะแตกหรือเปล่า ไอ้ตั้ม พูดเหมือนรู้เลยว่ะ เออ ว่าฉันพูดถูกไหมล่ะ เออ พูดถูก ถึงเขามา เขาคงไม่เจอฉันหรอกมั้ง ก็คงไปคุยงานกับพี่หมอก เฮ้อ ฉันคงเป็นของเล่นกับเขา เล่นแค่ครั้งเดียวก็เบื่อซะแล้ว อีบวย นี่แกคิดได้แค่นี้ไงเนี่ย ก็เออดิ เจ้าอะไรมากมาย น่าจะเบิ้ลสักหลายๆครั้งหน่อย อะไรเนี่ย แค่วันเดียว สงสัยฉันจะจืดชืด ไม่มีรสชาติมั้ง ฉันก็ว่าฉันเด็ดแล้วนะ โอ้ย กูจะเป็นลม ขอไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยนะ เชิญนั่งปรับทุกข์กับลมฟ้าอากาศ กาแฟในแก้วกันแล้วกัน โอ้ ตั้มเดินออกไปข้างนอก แต่บวยก็เห็นเพื่อนเดินวนไปวนมา โซนนั้นมันติดกระจกทั้งหมด เพื่อให้ชมบรรยากาศและสวนที่ตกแต่งอยู่รอบๆ มันรู้สึก บรรยากาศดี แต่ภายในใจมันเศร้า มองไปอีกด้านหนึ่งของสวนก็เห็นหมอกกำลังถ่ายแบบอยู่กับช่างภาพ ช่างไฟอะไรประมาณสิบคน เฮ้ย หมอกมันน่าอิจฉา มันหน้าตาน่ารัก ไม่เหมือนฉันเลย หันไปทางไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มมันก็ชิวๆ อะไรของมันก็ได้ ดูดิ โทรศัพท์คุยกับใครวะ อยากรู้จัง จะอยากรู้เรื่องคนอื่นทำไม ก็เรื่องของเพื่อนอ่ะ มันก็รู้ได้หรือเปล่าวะ เดมอน ใช่ ฉันเอง ตกใจเหรอ ก็ตกใจนะสิ อยู่ดีๆก็โผล่มา เป็นใครจะไม่ตกใจบ้าง มาที่นี่ได้ยังไง มาทำไมอ่ะ ก็ที่นี่ มันเป็นร้านของฉัน ฉันมาที่นี่ก็ไม่แปลก เออ นั่นสิ ลืมไป ถ้าอย่างนั้นฉันไปก็ได้ เดี๋ยว ใครให้ไปกัน ทำไมหรอ คุณจะมาล้างผมทำไม ในเมื่อคุณก็ตั้งใจจะเจอกับหมอกไม่ใช่เหรอ ฉันตั้งใจจะเจอกับหมอกก็จริง แต่ที่เลือกให้หมอกมาถ่ายแบบที่นี่เพราะรู้ว่ายังไงบ๊วยก็ต้องมาด้วย ฉันอยากเจอบ๊วยไง อยากเจอฉัน แต่อ้างไอ้หมอกเนี่ยนะ ก็ใช่ ฉันผิดเหรอ แล้วทำไมต้องอ้างคนอื่นด้วย ในเมื่อเราก็เจอกันตรงๆได้ เราไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน นายก็รู้ว่าฉันยอมนายมาก ต่อให้นายแค่กระดิกนิ้ว ฉันก็จะรีบมาแล้วอ่ะ ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย รู้ไหมว่าฉันร้องไห้ทุกคืนเลย บ๊วยพูดแล้วก็กอดเดมอน ร้องไห้หนักมาก ในตอนนั้น ลูกน้องของเดมอน ก็รีบกดสวิตช์ดึงผ้าม่านปิดทุกด้านเพื่อไม่เห็นคนด้านใน นั่งลงก่อน ไม่ต้องร้อง ที่ฉันทำแบบนี้เพราะฉันมีศัตรูเยอะ ก็เลยไม่อยากให้ศัตรูพุ่งเป้ามาที่บ๊วย เข้าใจไหม ถ้าพวกนั้นรู้ว่าบ๊วยเป็นเมียของฉันแล้วก็ มันต้องทำร้าย ต้องจับตัวไปแน่ๆ อยากโดนจับตัวเหรอ ไม่อยาก แต่ฉันก็ไม่อยากให้นายเย็นชากับฉัน นึกว่านายจะฟันแล้วทิ้ง เบื่อกันแล้ว นึกว่าฉันไม่เด็ด เด็ดสิ เด็ดมากเลย ฉันเองก็คิดถึงบ๊วยใจจะขาด ถึงได้ไปแอบมองทุกวันไง จริงเหรอ ไม่ได้พูดเล่น หลอกให้ฉันดีใจใช่ไหม จริงสิ จริงทุกอย่างเลย ถ้างั้นนายก็ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ ฉันอยากอยู่กับนาย แบบแฟน แบบอะไร ฉันไม่กลัวถูกจับแล้ว ได้ไหม เอาอย่างนั้นเหรอ อืม ถ้าอย่างนั้นก็ได้ แล้วเพื่อนๆ รู้แล้ว หมอกกับตั้มรู้หมดแล้ว อย่างนั้นเหรอ ไว้เชียวนะ ก็จะปิดบังมันได้ยังไง ก็ ก็อวดผัว เดมอนถึงกับหัวเราะ ยอมรับเลยว่าไม่เคยเจอใครอย่างบ๊วยมาก่อน พูดตรงและโดนใจไปซะทุกอย่าง อย่างนี้สิ มันสมกับเป็นเมียเขาหน่อย มันยังดีที่เขาไม่ปล่อยใจไปกับหมอกมาก พอรู้ว่าหมอกเป็นเป้าหมายของไทก้า และเขาเองก็ไม่ได้กลัวไทก้าในตรงนั้น แต่เป็นเพราะว่าหมอกไม่ได้ชอบเขา อันนี้เขารู้เลย